สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Speedy ของวันวันนี้จะมารีวิว CD Audio เพลงประกอบละครแรงปรารถนานะครับ เนื่องจากว่ามีรีวิวเพราะว่าเนื่องจากมีคนขอใน Messenger ส่วนตัวนานแล้วนะครับ มาดูว่าบนปกมีอะไรนะครับ มุมขวาจะมีคำว่าตอบตอบรับทุกกระแสสองเพลงนี้เป็นเพลงแนะนำครับ มีชื่อศิลปินด้วยนะครับ พร้อมเพลงเพราะจากละครดังอีกมากมายนะครับ อันนี้จะมีชื่อเพลงประกอบละครแรงปรารถนาชื่ออัลบั้มและชื่อละครนะครับ จะมีโลโก้ M Grammy Big เอ็น จี เอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ รูปหน้าปกจะเป็นรูปนักแสดงจากละครเรื่องนี้มีมีณเดชน์กับคิมเบอร์รี่อยู่นะครับ เขาเอาภาพใช้กับใน title เริ่มเรื่องละครเริ่มนะครับ ข้างๆจะเขียนโลโก้คำว่าโลโก้ สามสิบ ปี จี เอ็ม แกรมมี่ มีลูกยิ้มแบบที่สองไปอยู่ข้างๆนะ ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยมันมัวนะครับ สันปกจะเป็นเลขรหัสแผ่นนะครับ ส่วนสีเขียวจะเป็นเดือนปีที่จำหน่ายนะครับ เลขรหัสแผ่นซีดี ชื่อเพลงประเพลงประกอบละครแรงปรารถนาชื่ออัลบั้มนะครับ อันนี้แกรมมี่บิ๊กนะครับ ข้างๆเหมือนกันนะครับ ด้านหลังจะมีชื่อชื่ออัลบั้มเช่นเคยนะครับ มีประกอบละครแรงปรารถนานะครับ แล้วก็มีรายชื่อเพลงชื่อศิลปินนะครับ นิวก็คือเพลงใหม่ ส่วน สิบสอง สิบสาม สี่ จะเป็นเพลงเก่านะครับ จะมีสี่สี่ละครจริงๆมีแปดนะครับ แต่เข้าลงแค่นี้ครับ ก็คือเรื่องตะวันฉายในม่านเมฆ เสือสมิง เงาะแท้แท้เงาะแท้แซ่ฮีโร่นะครับ แม่เปียดื้อนะครับ อันนี้คือบาร์โค้ด copyright stamp นะครับ โหลดเพลงรอสายเต็มเพลงริงโทนของอัลบั้มนี้กดดอกจันหนึ่งสองสามรหัส ทั้งสามค่าย เอ เอส ดี Tag และ True Move นาทีละห้าบาทนะครับ ซีดีเพลงไทยจำนวน สิบสี่ เพลง ผลิต สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำหน่าย สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วิธีใช้เพื่อฟัง จำนวนสงวนลิขสิทธิ์เดือนกุมภาพันธ์ปี ห้าหก นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายโดย จี เอ็ม Grammy นะครับ บริษัท จี เอ็ม Grammy หรือที่อยู่ของบริษัท เบอร์โทรนะครับ แล้วก็มีการเตือนภาษาอังกฤษ แล้วก็มีเว็บไซต์ จี เอ็ม Grammy และ G Member แล้วก็ Facebook Grammy Big Hit นะครับ Available on iTunes ระบบของ iOS นะครับ อันนี้ จี เอ็ม Music เป็นสถานีดาวเทียมนะครับ อันนี้แบบโลโก้แบบที่สองนะครับ ก็คือแบบกุญแจซอนนะครับ โลโก้ จี เอ็ม Grammy Compact Digital Audio เอ็ม จี เอ แล้วก็มีช้อปปิ้งแปดพันแบบที่สองนะครับ มาดูข้างในครับ ตัวแผ่นก็เหมือนกับปกด้านหน้านะครับ และจะมีชื่ออัลบั้มเพลงประกอบละครนะครับ แล้วก็มี จี เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ Compact Digital Audio Grammy Big เลขรหัสแผ่น ซี ดี อันนี้คือคำเตือนภาษาอังกฤษนะครับ ขออภัยครับ สภาพแผ่นก็มีรอยนิดนึงนะนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ฟังได้ครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมากจะเป็นชื่อละครแรงปรารถนา แล้วก็มี โอ้ยไม่โฟกัส ส่งคำเป็นเพื่อนกับเรามากขึ้นได้ที่ Facebook จี เอ็ม Big Hit นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ให้ไปดูเอา ถ้าไม่ใช่ขอไฟมันมืดนะครับ อันนี้ปกนะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อเพลง ชื่อละครมาจากละครไหน ศิลปิน ใครคนแต่งทำนองเรียบเรียงเพลงนี้นะครับ จริงๆก็มี มีหกเจ็ดแปด แปดละครนะ สองอีกสองละคร เพลงที่สิบสี่กับเจ็ดจะเป็นของช่องเจ็ดที่เหลือเป็นช่องสามนะครับ อันนี้ให้ไปดูเอานะครับ อ่าไม่มีอะไรนะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวของอัลบั้ม ซี ดี ชุดนี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ